แม้นมีศักยภาพที่แตกต่าง ทั้งร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา แต่มนุษย์ทุกคนต่างต้องการที่ยืนอย่างภาคภูมิ เมื่อการดูแลช่วยเหลือมาถึงปลายทางของระบบการศึกษา เด็กพิเศษจะออกไปเผชิญโลกกว้างได้อย่างไร การเตรียมความพร้อมเป็นกระบวนการสำคัญที่จะสนับสนุนให้เด็กพิเศษเหล่านั้นได้ก้าวเดินและใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนวัดนาพร้าว โรงเรียนแกนนำจัดการเรียนรวมที่ให้โอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาสู่ชีวิตที่มีคุณค่าในสังคม
โรงเรียนวัดนาพร้าว ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกเจ็ดทับหก หมู่ ห้า ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม โรงเรียนวัดนาพร้าว เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ที่มุ่งเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบสอง จังหวัดชลบุรี ร่วมกับโรงเรียนวัดนาพร้าว ร่วมเปิดห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกจำนวนหนึ่งห้อง จากการดำเนินงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน จึงทำให้มีจำนวนนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โรงเรียนวัดนาพร้าวมีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือแผน ไอ อี พี นะคะสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษทุกคน และในทุกปีการศึกษาโรงเรียนของเรานะคะ จะมีการประชุมวางแผนร่วมกับผู้ปกครอง คุณครูประจำชั้น ครูการศึกษาพิเศษ และนักสหวิชาชีพ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการศึกษา และพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ให้มีคุณภาพ และมีศักยภาพที่ดีขึ้นค่ะ
ปัจจุบันโรงเรียนวัดนาพร้าวมีห้องเรียนสอนเสริมวิชาการที่ใช้ในการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษจำนวน หก ห้องเรียน โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรีหนึ่งเพื่อใช้ในการจัดหาครูที่มีความสามารถเฉพาะด้านในการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ นอกจากนี้โรงเรียนวัดนาพร้าวยังได้รับสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในส่วนความรับผิดชอบของเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์รวมถึงการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนในการให้โอกาสและสนับสนุนการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ
ในการสนับสนุนนะครับเราก็มี คณะกรรมการขั้นพื้นฐานเนี่ยก็สนับสนุนอยู่ใน ภาวะปกติที่ตามลง ความต้องการของโรงเรียนและเรามีหน่วยงานของทางราชการโดยมีท่าน อบจ.มา สมทบทุนงบ การศึกษา เป็นครูจ้างสอนของนักเรียนเนี่ยสามคนและ ของกองทุนไฟฟ้าชลบุรีหนึ่งอีกแปดคน และ คณะกรรมการขั้นพื้นฐานเนี่ยก็ยังเล็งเห็นว่าการ การเรียนการสอนเนี่ยมันต้องใช้ เงินที่ไม่ ไม่พอกับ ของงบประมาณของเอกชนที่มาช่วยเหลือเนี่ยเราก็เลยจัดการทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีเพื่อจะหาทุนมาให้เด็กนักเรียน เด็กพิเศษตัวนี้ได้เรียนที่ อยู่ในระดับ กับนักเรียนทั่วไปได้ดีขึ้นนะครับ
โรงเรียนวัดนาพร้าวเป็นศูนย์บริการทางการศึกษาพิเศษที่ให้บริการทางการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษทุกคนได้รับโอกาสและเข้าถึงบริการทางการศึกษาสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
ตอนแรกไม่ได้น้องไม่ได้มีโอกาสทางโรงเรียนนะคะ ตอนแรกน้องเรียนอยู่สาธิตแล้วก็ด้วยค่าใช้จ่ายค่าเทอมสูงมาก เราก็เลยและหาคนเดียวเราก็เลยขอออกมาก่อน แล้วก็ได้ติดต่อกับทางดูอะค่ะว่าโรงเรียนที่ไหนที่เหมาะกับน้อง แถวนี้ก็จะมีห้วยกะปิ ไกลออกไปหน่อยก็จะเป็นนาพร้าว แต่เราโอเคกับนาพร้าวตรงที่ว่าเขาเป็นระเบียบ เขาแยกว่านี่คือตึกเด็กพิเศษ แล้วคุณครูที่ดูแลน้องอะค่ะ มี มีครบ มี มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ศักยภาพในการดูแลเด็กพิเศษดีกว่าละแวกที่คุณแม่อยู่ แม่ก็เลยตัดสินใจไป ด้วยตึก ด้วยครู ด้วย เอ่อ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนนะคะ ที่ ที่เราเชื่อมั่น ที่เรามั่นใจที่จะพาพาน้องไป
ก่อนที่จะส่งน้องไปเนี่ยคุณแม่วิตกกังวลอะไรไหมก่อนที่น้องจะเข้าไปโรงเรียน
กังวลค่ะ กังวลว่าน้องจะอยู่ในโรงเรียนวัดได้ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเรียนเอกชนมาตลอด ตลอดเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะจ้างครูประกบตัวต่อตัว จนเราเหมือนออกจากเซฟโซนว่าเฮ้ยเราต้องออกแล้วนะ เราต้องให้น้องไปอยู่โรงเรียนที่มาตรฐานที่ดีกว่าที่เราจะต้องมาจ้างเด็กพม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาประกบน้อง เอาแบบนี้ดีกว่าไหม ก็เลยตัดสินใจคุยกับคุณยายค่ะ ที่เป็นครูเหมือนกัน คุณยายบอกโอเค ก็เลยหาวิธีว่าเราจะติดต่อโรงเรียนยังไงว่าขอให้น้องเข้าไปเรียนที่นี่ค่ะ
ระยะเวลาแรก
คิดยังไงถึงพาน้องมาที่โรงเรียน เรียนโรงเรียนวัดนาพร้าวนะคะ คือ หนึ่ง คือใกล้บ้านค่ะ ใกล้บ้านแล้วก็โรงเรียนนาพร้าวอะเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงใน ในทางด้านสอนเด็กพิเศษอะค่ะ แม่ตั้งใจพาน้องมาเรียนที่เนี่ยนานแล้ว ตอนต้อง คือน้องก่อนที่จะมาเรียนที่นี่ไปเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อน สาม ปี แล้วก็มาเรียนที่นี่ คือตั้งใจ ตั้งใจมาเรียนที่เนี่ยค่ะ เพราะว่า โรงเรียนนาพร้าวเนี่ยจะเป็นสอนน้องที่มีความต้องการพิเศษ แล้วก็คือคุณครูจะดูอะค่ะว่าน้องน่ะมีความสามารถแค่ไหน คือก็จะสอนตามที่น้องความสามารถของน้อง แล้วก็คือถ้าน้องมีความสามารถที่สามารถไปเรียนกับเด็กปกติได้อย่างเงี้ย คุณครูก็จะแยกไปค่ะ
ๆที่เนี่ย
ค่ะ
มีความกังวลใจอะไรเกิดขึ้นไหมฮะ
ตอนแรกก็เป็นห่วง อยู่ ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันค่ะ พฤติกรรมเขาอะค่ะ คือน้องแรก ๆ ก็คือเหมือนกับต้องมาปรับกับเพื่อนใหม่ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ นั่นแหละ ก็ ก็ยังมีความกังวลอยู่ แต่ก็ไม่มาก เพราะว่าก็มั่นใจว่าเขาอะเข้ากับเพื่อนได้ดี เพราะว่าน้องเรียนมาแล้ว สาม ปีค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่พามาที่เนี่ย
ค่ะ
ใช้เวลานานไหมคุณแม่กว่าความกังวลใจ หรือความวิตกกังวลตรงเนี้ยจะหมดไป
ไม่นานค่ะ แม่มีความมั่นใจว่าน้องอะ คือได้มาสัมผัสกับคุณครูกับเพื่อนๆแล้วอะ มีความรู้สึกว่าน้องอยู่ได้ อยู่ได้อย่างปลอดภัย เพราะว่าที่แม่เข้ามาปีแรกเลยเนี่ย น้องจะมาแต่เช้าเลย แล้วก็มา มา มาที่โรงเรียนเนี่ย พี่ๆอะค่ะ พี่ๆที่โรงเรียนเนี่ย ต้อนรับน้องดีมาก เล่นกับน้องแบบไม่รังเกียจเลยค่ะ คือรู้สึกประทับใจอะ แล้วเข้ามานี่น้องๆ น้องๆที่เรียนที่เนี่ยค่ะ เด็กปกติอะ คือเขาจะรู้จักหน้าที่ของเขาอะค่ะ จะช่วยกันกวาดตรงนั้นตรงนี้คือรับผิดชอบอะ แล้วก็เล่นกับน้องอะ แบบรู้สึกแบบประทับใจอะ
ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนะครับ เราจะจัดการเรียนการสอนตามแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่า ไอ อี พี นะครับ ซึ่งเราจะยึดที่ความแตกต่าง แล้วก็จัดเป็นรายบุคคล ซึ่งนักเรียนแต่ละคนย่อมมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว ในการนำระบบกล่องงานหรือว่า Toolbox System มานะครับ เพื่อที่จะได้ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ในระบบกล่องงานหรือว่า Toolbox System ที่เรานำมาจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในโรงเรียนวัดนาพร้าวนะครับ เราจะยึดที่ความแตกต่าง และในใบงานแต่ละใบงานในแต่ละช่องงานที่เราคุณครูได้มีการคิดวิเคราะห์ให้กับเด็ก ในแต่ละใบงานจะมีความแตกต่างกัน เพื่อให้นักเรียนนะครับ ได้ทำงานอย่างเป็นระบบคิดเป็นระบบ
อ่าเก็บใบงานใส่ตะกร้าครับ เก็บใบงานใส่ตะกร้า เก็บใบงานใส่ตะกร้าต้องเก็บใบงานใส่ตะกร้า เก็บใบงานใส่ตะกร้าอ่าเสร็จแล้วเอาตะกร้าใส่เข้าไปในช่องครับ เอาตะกร้าใส่เข้าไปในช่องของตัวเอง ใส่เข้าไปในช่องของตัวเอง อ่าต่อไปหยิบตะกร้าใบที่สองขึ้นมา หยิบตะกร้าใบที่สองขึ้นมา
ค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ เราจะเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เน้นการปฏิบัติลงมือทำ แล้วก็เน้นให้ผู้เรียนทำกิจกรรมกับเพื่อนและคุณครูได้อย่างมีความสุขค่ะ กิจกรรมที่เรานำมาใช้นั้นก็จะเป็นเกมการเรียนรู้ เพลงนำเข้าสู่บทเรียน แล้วก็กิจกรรมฝึกสมองค่ะ
นี่อ่านว่าอะไรใครอ่านออก ออกเสียงพร้อมกัน ส้ม อ่าไหนเคยใครเคยกินส้มยกมือขึ้น
โรงเรียนวัดนาพร้าวมีการเลือกใช้สื่อให้ตรงกับเนื้อหาและวิธีการสอน มีการจัดลำดับขั้นตอนให้เหมาะสมและสอดคล้องกับกิจกรรม จะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดี และประสบผลสำเร็จในการเรียนนั้นๆค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เสียงใหม่
จากวันแรกนะคะ น้อง ไม่สามารถพูดได้ ไม่เดินไม่ได้ คุณครูอะค่ะ คุณครูประจำชั้น ของโรงเรียนนะคะ ทำเอาน้องจนสามารถ พูดออกมาเป็นคำชัดเจน ดูแลตัวเองได้ แล้วก็เดินได้ดีจนเป็นนักกีฬาให้โรงเรียนค่ะ
ทราบมาว่าเป็นเป็นตัวแทน
ตัวแทน
กีฬาประเภทไหนครับ
ว่ายน้ำค่ะ
ลงแข่งรายการไหนมาบ้างครับ
เอ่อ อบ เอ่อ เดี๋ยว Special Olympic เราได้เหรียญทองกับเหรียญทองแดง แล้วก็น้องมีลงแข่ง Open Water ค่ะ เอ่อ เราใช้ชื่อโรงเรียนค่ะ ว่าโรงเรียนจัดส่ง โรงเรียนก็ให้ความร่วมมือเราดีมากค่ะ
ในความรู้สึกของคุณแม่เนี่ย
ดีใจ
ดีใจ
มาก เราไม่เคยมีโอกาสแบบนี้ โรงเรียนให้
หวังไหม แอบหวังนะคะ คือตอนแรกก็ไม่หวัง แต่พอ พอ พอลูกทำได้ก็รู้สึกว่า เฮ้ย น่าจะทำได้อีก น่าจะทำได้อีก อะไรเงี้ยค่ะ คือสนับสนุนเขาไปเรื่อยๆ แม่ก็หวังว่าให้เขาจบ ปหก ที่นี่ อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วต่อไปคือถ้าเขาเรียนได้ก็คือจะส่งเสริมเขาไป ให้เขาเรียนอีกค่ะ ให้เขาเรียนจนถึงที่สุดที่เขาแบบ ทำได้ค่ะ
นอกเหนือจากการให้การสอนทางวิชาการพื้นฐานแล้ว โรงเรียนวัดนาพร้าวยังจัดให้มีกิจกรรมบำบัดที่หลากหลาย เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านร่างกายให้กับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ อาทิเช่น กิจกรรมอาชาบำบัด เพื่อเสริมสร้างความสมดุลของร่างกาย พัฒนาระบบการทำงานของกล้ามเนื้อ ฝึกสมาธิ และฝึกการทรงตัว กิจกรรมทาราบำบัด เพื่อฝึกการทำงานของกล้ามเนื้อ ข้อต่อกระตุ้นพัฒนาการทางการเคลื่อนไหว กิจกรรมบำบัดทั่วไป ซึ่งมุ่งเน้นการกระตุ้นประสาทสัมผัส เพิ่มสมาธิ พัฒนากล้ามเนื้อ พัฒนาการเคลื่อนไหว พัฒนาสมองและการเรียนรู้ กิจกรรมศิลปะบำบัด เพื่อส่งเสริมสมาธิให้มีสติ ผ่อนคลาย สงบ รู้จักตนเอง มีการจัดการอารมณ์และความคิดของตนเองได้อย่างเหมาะสม และกิจกรรมดนตรีบำบัด เพื่อลดความเครียด สร้างความผ่อนคลาย ปรับสภาพจิตใจและลดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
นอกจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว การจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้กับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่ง ที่โรงเรียนวัดนาพร้าวให้ความสำคัญ ที่จะต้องจัดให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษได้รับทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเรา ลาแล้ว ค่ะวันนี้เป็นวิชาการงานอาชีพพวกเรามีสินค้ามานำเสนอให้คุณผู้ชมอ่ะไหนเอาสินค้าไปโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อย เอาไปโชว์ใกล้ๆเลย เนี่ยไปเลย
การเสริมประสบการณ์เพื่อการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เป็นอีกความรับผิดชอบหนึ่งที่โรงเรียนวัดนาพร้าวได้จัดให้มีการเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆให้กับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษของเรา เพื่อให้เขาได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในสังคมเฉกเช่นคนปกติได้อย่างมีศักดิ์ศรี มีคุณภาพ และมีความสุข
สนใจไหนถามเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้เราจำหน่ายอยู่เส้นละเท่าไหร่นะคะ อ่ะเส้นละสามสิบเก้าบาท แค่สามสิบเก้าบาทเองนะคะ โอ้ไม่ค่ะ สามสิบเก้าบาท ในงานฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวรอคนเข้ามาเยอะเดี๋ยวจะให้นักเรียนขายสายแมส สวัสดีครับพี่ยาง
สวัสดีครับ ขอแอบก่อนนะครับ
สายแมสนี่จะเป็นงานงานอาชีพของเด็กพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆค่ะ
ก็ขอบคุณน่ะค่ะ ขอบคุณโรงเรียนที่แบบว่าให้ ให้ ให้สิ่งดี ๆ กับลูกนะคะ แบบว่าให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ทำให้ ไปต่ออะค่ะ ทำให้แม่รู้สึกว่า เฮ้ย ลูกเราไปต่อได้อีก ไปต่อได้อีก อย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มต้นจากที่โรงเรียนเนี่ยค่ะสนับสนุนค่ะ ทำให้แม่มีกำลังใจ ค่ะ
จะบอกว่าลูกเราอะค่ะ เราต้องยอมรับก่อนว่าลูกเราเป็นอะไร ลูกเราเป็นเด็กพิเศษ ลูกเรา ไม่ จะบอกว่าไม่สามารถเหมือนเด็กปกติ เราจะเอาไปเทียบกับเด็กปกติไม่ได้ค่ะ เราต้องรู้ เราต้องเข้าใจเขาว่านี่คือเด็กพิเศษ เราต้องคอยประคองเขา อย่าไปคาดหวังมากว่า เฮ้ย จะต้องเหมือนเด็กปกติ จะต้อง ทำให้ได้ คือเราต้องไม่คาดหวังค่ะ แล้วถ้าคุณหมอแนะนำมาว่าลูกต้องกินยา เราต้องฟัง เราต้องให้ความร่วมมือกับลูก เราต้องให้ความร่วมมือกับโรงเรียน เราต้องให้ความร่วมมือกันในครอบครัวที่จะทำให้เขาดีขึ้น เขาไม่หายแต่เขาจะดีขึ้นค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับโรงเรียนบ้างครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่พาน้องอยู่ในสังคม ขอบคุณที่ทำให้น้องสังคมยอมรับว่าเด็กพิเศษก็สามารถจะเป็นนักกีฬาได้ เด็กพิเศษสามารถที่จะอยู่ในสังคมร่วมกับเด็กปกติได้ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดนี้ท่านจะเห็นได้ว่าโรงเรียนวัดนาพร้าวได้มุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษในความดูแลของโรงเรียนให้มีความพร้อมในทุกด้านทั้งในด้านพัฒนาการทางร่างกายด้านวิชาการความคิดสติปัญญาและทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตเพื่อให้เขาเหล่านั้นพร้อมที่สุดที่จะออกไปดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกับคนทั่วไปได้อย่างเป็นปกติมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขและนี่คือภารกิจสำคัญที่โรงเรียนวัดนาพร้าวมุ่งมั่นที่จะทำต่อไปให้ดีที่สุด